ทุกท่านเคยสงสัยกันไหมครับทำไมการแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพของเราจากโรงพยาบาลหนึ่งไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่งปัจจุบันยังคงอยู่ในรูปแบบซองกระดาษหรือว่าแผ่นซีดีทั้งๆที่โรงพยาบาลเหล่านี้ต่างก็เก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบดิจิทัลกันแล้วจะดีแค่ไหนถ้าการแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพของเราสามารถทำได้อย่างถูกต้องทันทีและปลอดภัยครับ โครงการ HIE หรือ Health Information Exchange เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้เพียงแค่คุณใช้เวลาไม่กี่นาทีในการสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่ออนุญาตให้ HIE เชื่อมข้อมูลสุขภาพของคุณ เท่านี้แพทย์ผู้ให้การรักษาจะสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของคุณได้ และไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลสุขภาพของคุณจะมีโอกาสรั่วไหลหรือถูกนำไปใช้อย่างไม่ถูกต้อง เพราะระบบ HIE จะปกป้องข้อมูลของคุณให้ใช้งานตามที่คุณยินยอมไว้เท่านั้น ตอนนี้เราอยู่กับคุณเบนผู้ร่วมพัฒนาระบบ HIE นะครับ สวัสดีครับคุณเบน
ครับ
คุณเบนครับ HIE หรือ Health Information Exchange ไอเดียอาจจะฟังดูง่ายนะครับ แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพจากโรงพยาบาลหนึ่งไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่ง แต่ทำไมระบบหรือโครงการนี้จึงยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงอย่างเต็มประสิทธิภาพในประเทศไทยของเราเลยครับ
ผมคิดว่าปัญหาหลักของระบบ HIE ก็คือแต่ละโรงพยาบาลมี HIS ที่ไม่เหมือนกันนะครับ แม้ว่า HIS อาจจะรุ่นเดียวกัน แต่ละโรงพยาบาลก็เก็บข้อมูลที่อยู่ในคนละรูปแบบและโครงสร้างครับ ดังนั้นการที่เราจะแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเนี่ยจึงมีความท้าทายอย่างยิ่งเลยครับ
ผมทราบดีเลยว่าคุณเบนเป็น Data Scientist คนหนึ่งใน GBDI เลยอยากจะสอบถามคุณเบนว่าคุณเบนมองว่าโครงการ HIE นี้เกี่ยวข้องยังไงกับ Big Data บ้างครับ
โครงการ HIE จะแตกต่างจากโครงการ Big Data ที่ GBDI ทำนะครับ โดยที่เราไม่ได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับ แต่ว่าเราพัฒนาระบบเพื่อรองรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่มีขนาดใหญ่นะครับ โดยที่แพทย์จะสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้ป่วยได้เพื่อประกอบการรักษา และผู้ป่วยจะได้รับความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลครับ
แล้วในอนาคตสำหรับตัวโครงการนี้มีการวางแผนไว้อย่างไรบ้างครับ
เราจะพัฒนาเครื่องมือต่างๆ ที่จะใช้ในการแสดงข้อมูลสุขภาพผู้ป่วยให้กับแพทย์นะครับ เพื่อที่แพทย์จะสามารถรักษาผู้ป่วยได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ
เราพอจะทราบถึงที่มาของโครงการและแผนในอนาคตกันแล้ว ขอกลับมาที่ตัวโครงการในปัจจุบันนะครับ คุณเบนพอจะอธิบายคร่าวๆให้ผมฟังได้ไหมครับว่าตัวข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยจะมีขั้นตอนยังไงบ้างกว่าจะไปถึงมือของผู้รับ ซึ่งก็คือแพทย์ครับ
หลักๆนะครับผมคิดว่ามีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ว่าข้อมูลตรงตามมาตรฐานกลางที่เราตกลงกับโรงพยาบาลในโครงการนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเข้ารหัสนะครับ การเข้ารหัสข้อมูลก็คือการแปลงข้อมูลไม่ให้สามารถอ่านออกได้นะครับ และเราจะให้โรงพยาบาลเข้ารหัสข้อมูล ก่อนที่โรงพยาบาลนำส่งข้อมูลเข้าระบบกลาง และเราจะถอดรหัสข้อมูลต่อเมื่อข้อมูลอยู่ที่หน้าจอแพทย์เท่านั้นนะครับ
คุณเบนเล่าให้ผมฟังว่าข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยจะถูกเข้ารหัสหรือที่เราเรียกว่า encryption ใช่ไหมครับอยู่ตลอดเวลาเลย แบบนี้ผมขอถามย้ำอีกครั้งนะครับว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยได้ แม้แต่จะเป็นระบบกลาง หรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวคุณเบนก็ตามใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ระบบกลางจะอ่านข้อมูลไม่ออกครับ
สุดยอดไปเลยครับ แบบนี้ตัวผู้ป่วยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนอื่นเข้าถึงข้อมูลได้ นอกเสียจากแพทย์ที่ประกอบการรักษา คำถามสุดท้ายแล้วนะครับคุณเบน ทางคุณเบนและทีมงานคิดว่าอะไรคือความท้าทายในการพัฒนาระบบ HIE ในตัวโครงการนี้ครับ
ผมคิดว่าความท้าทายมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราจะต้องออกแบบกลไกและขั้นตอนที่แพทย์จะสามารถเข้าถึงข้อมูลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องและตามความยินยอมของผู้ป่วยนะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ เราจะต้องรองรับความปลอดภัยของการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาล เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างปลอดภัยที่สุดครับ
และนี่คือความพยายามในการใช้ประโยชน์จากข้อมูล มาพัฒนาระบบสาธารณสุขของไทย เพื่อให้ประเทศไทยของเราขับเคลื่อนด้วยข้อมูลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ